ท้าทายโลกไซเบอร์ที่กำลังรุกรานประเทศไทย จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ทุกคนควรรู้จักเรื่องราวของโจรไซเบอร์ที่แฝงตัวในทุกมุมมืดของโลกออนไลน์กำลังกลายเป็นภัยคุกคามใหญ่หลวงต่อความมั่นคงของชาติไทยและนี่คือจุดที่รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลกำลังพุ่งเป้าไปอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับมันแต่เดี๋ยวก่อนคุณคิดหรือว่าการผลักดันประชุมสุดยอดเอเปก เอเปก จะเป็นกุญแจไขปมปัญหานี้ได้จริงหรือมาดูกันว่าทำไมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หรือจุลพันธ์ที่เป็นตัวแทนของภาคประชาชน ปปช.กลับเลือกที่จะเมินเฉยต่อเรื่องนี้ และแทนที่จะร่วมมือกับรัฐบาลกลับหันไปฟันธงการโยกย้ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างรุนแรงเหมือนกับการโยนระเบิดเข้าไปในสนามรบการเมืองไทยที่ซับซ้อนอยู่แล้ว ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าโจรไซเบอร์หรือ Cyber Criminals นี่ไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มสาวที่แฮกเว็บไซต์เพื่อสนุกหรอกครับแต่พวกเขากำลังพัฒนาเป็นเครือข่ายใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัวล้วงลึกข้อมูลทางการเงินหรือแม้แต่ข่มขู่รัฐบาลเพื่อแสวงหาประโยชน์จากสถิติล่าสุดขององค์การตำรวจสากล อินเตอร์โพล พบว่าประเทศไทยตกเป็นเป้าหมายสำคัญเพราะไทยเป็นจุดเชื่อมต่อการค้าและการเงินในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นเมื่อรัฐมนตรีอนุทินผลักดันให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปกที ณจะมีผู้นำจากกว่า ยี่สิบเอ็ด ประเทศเข้าร่วมในเดือนพฤศจิกายนนี้เขาหวังว่าจะใช้เวทีนี้เป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนความรู้และสร้างพันธมิตรระหว่างประเทศเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามไซเบอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่คำถามก็คือการประชุมแบบนี้จะช่วยป้องกันภัยร้ายได้จริงแค่ไหนเมื่อเทียบกับการลงทุนในเทคโนโลยีป้องกันภายในประเทศ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในภาคประชาชนและเป็นประธานคณะทำงานบางส่วนของรัฐบาลกำลังแสดงท่าทีที่ชัดเจนในการเมินเฉยต่อนโยบายของอนุทินในขณะที่ปัญหาไซเบอร์กำลังคุกคามเศรษฐกิจไทยที่พึ่งพาออนไลน์มากขึ้นการเมินเฉยนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต่อการจัดการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุลพันธ์และผู้สนับสนุนในปปช.อ้างว่าการโยกย้ายงบประมาณจากโครงการพัฒนาประชาชนไปสู่การป้องกันไซเบอร์และการเตรียมงานเอเปกเป็นการละเลยความต้องการพื้นฐานของประชาชนที่กำลังต่อสู้กับค่าครองชีพที่สูงขึ้นเช่นราคาน้ำมันและสินค้าอุปโภคบริโภคที่แพงขึ้นหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจโลก ดังนั้นมันจึงกลายเป็นประเด็นโต้เถียงที่รุนแรงจริงๆแล้วการลงทุนในความมั่นคงไซเบอร์สำคัญกว่าหรือว่าการเอาใจใส่ประชาชนในเรื่องงบประมาณควรเป็นลำดับแรก เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องการเมืองไทยลองนึกภาพดูนะครับว่าไซเบอร์เป็นเหมือนกำแพงไฟที่ล้อมรอบบ้านเราถ้าเราไม่เสริมกำแพงให้แข็งแกร่งโจรก็จะบุกเข้ามาล้วงกระเป๋าเราได้เลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้เงินมหาศาลไปเสริมกำแพงจนประชาชนในบ้านหิวโหยก็จะเกิดปัญหาภายในเองการตัดสินใจของอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีจึงต้องสมดุลระหว่างการต่อต้านภัยคุกคามภายนอกกับการดูแลประชาชนภายในประเทศแต่การเมินเฉยของจุลพันธ์อาจสะท้อนถึงความไม่พอใจในรัฐบาล หาละที่นำโดยพรรคภูมิใจไทยซึ่งถูกมองว่ามุ่งเน้นนโยบายที่เอื้อต่อธุรกิจมากกว่าประชาชน แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่หลายคนไม่รู้จัก ถ้าประชุมเอเปกประสบความสำเร็จมันอาจนำไปสู่การลงทุนจากต่างชาติในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไทยซึ่งจะสร้างงานและกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกับที่ประเทศสิงคโปร์ทำได้จากการเป็นฮับเทคโนโลยีในภูมิภาคแต่ถ้าจุลพันธ์และปปช.ผลักดันจนรัฐบาลต้องโยกงบกลับมันอาจทำให้ไทยเสียโอกาสในการเป็นผู้นำในเรื่องนี้และตกเป็นเหยื่อของโจรไซเบอร์ต่อไปคุณเห็นด้วยกับอนุทินหรือเปล่าหรือว่าจุลพันธ์กำลังทำถูกที่ควรปกป้องสิทธิประชาชนมากกว่าการเมืองโลกบอกความ คิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับมาคุยกันเพื่อหาคำตอบที่สมดุลกันเถอะ